ได้ไหมได้ไหม เฮ้ยมาแล้ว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  มาแล้ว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 
Tewnew Channel ก่อนไปชมคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ฮะ ตกจระเข้หนูตกจระเข้ ก็คือจะหนูจะตกลงไปในบ่อจระเข้เหรอหรือยังไง <laughs> ความหมายอ่ะ ความหมายตกจระเข้คืออะไร นี่ค่ะอันนี้คืออะไรนี่อะไรนี่คืออะไร เนื้อหมูหรืออะไร โครงไก่ เดี๋ยวใส่ค่ะ แป๊บนึงค่ะ ทุกคน เด็กๆอยากตกจระเข้ มาดูอันนี้ตกจระเข้ ให้น้องกันให้น้องกัน ไม่ จะกินไหมจะกินไหมออนิว ดูพี่ทิว ตกจระเข้ เฮ้ย ออนิว เฮ้ย นี่เฮ้ย จะงับไหมจะงับไหม ว้าวว้าว อุ้ยอุ้ยเสียงดัง ปึกปักเลยอ่ะ เรียบร้อย ต่อไปพี่ทิวแล้วตาพี่ทิว พี่ทิวกับพี่อ้าย อ่ะ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยกินแล้ว โอเค กี่ตัวลูกอุ้ยมันอ้าปาก กี่ตัว จะได้ไหมจะได้ไหม เฮ้ยเรียบร้อย เฮ้ย อุ้ยขาดขาด เฮ้ย มาแล้วมาแล้วตัวหนึ่งลูกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดูกันชัดๆดูกันชัดๆ เอ้ย อย่าเพิ่งพี่ไอ้อย่าเพิ่ง โอ้ยตัวใหญ่อ่ะ เออ เฮ้ย พี่ไอ้ระวัง อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่ไอ้เรียบร้อย เดี๋ยวของพี่ทิว ได้ไหมได้ไหม เฮ้ยมาแล้ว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  มาแล้ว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  เฮ้ย ดูมันกระโดด พี่ทิว เฮ้ย เฮ้ย จระเข้ชาละวัน เฮ้ย ได้อ้าย ลุ้นลุ้น เอ้ย เรียบร้อยเว้ย <laughs> ยังเหลือยังเหลือ ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหมพี่ทิว เฮ้ย เรียบร้อย ดึงไปแล้วมันดึงไปแล้ว เดี๋ยว หมดเรียบร้อย ดึงไปแล้ว อันนี้ถามกันเป็นยังไงความรู้สึก มันดึงแรงปะ
ไม่ค่อยแรง
ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เหรอ เออ เหรอ ถ้าถ้าหนูคนเดียวได้ไหมไหวไหมสู้ไหวไหม <laughs> ลงน้ำไหมเหรอนิวคนเดียวอ่ะ นะจริงดิ นิวกี่ไม้ หนึ่งไม้หรือสองไม้ เหรอสนุกไหมล่ะ ชอบไหม ตกตกไอ้นี่กับกับให้อาหารสัตว์อื่นอันไหนอันไหนโอเคกว่า อันนี้ตกตกจระเข้กับให้อาหารสัตว์อื่นๆอ่ะหนูชอบอันไหน จ้าเห็นไหมแม่บอกแล้วว่าเก็บตังค์ไว้มาตกจระเข้เข้าใจเปล่า ชอบไหม ฮะ เอ๊ะจับไหมพอแล้วพอแล้วฮะ
พอแล้วแม่จะพ่อถือไปคืน